ใครเห็นเป็นต้องอิจฉา ชีวิตดีดังกับเจ้าหญิงของจริง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หายหน้าหายตาไปจากวงการพักใหญ่ค่ะ และเชื่อว่าหลายคนก็คงยังจำกันได้ สำหรับสาวโยปราณวรินทร์ ลูกครึ่งไทยปากีสถาน ซึ่งเมื่อเธออายุได้ สิบแปด ปีนะคะ สาวโยก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวค่ะหลังจากที่ได้ตำแหน่งรองอันดับสอง จากเวทีการประกวด Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบ ด้านชีวิตส่วนตัว สาวโยได้เข้าพิธีหมั้นและจดทะเบียนสมรสกับนายราชวิน นฤหล้า ทายาทโรงแรมเชอราตันสุขุมวิท เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ปี หกสิบ ในพิธีทางศาสนานามทารี หลังจากที่ฝ่ายชายขอแต่งงานในงานครบรอบวันเกิดครบ ยี่สิบห้า ปีค่ะซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังมีลูกชายน้องอวิรินทร์มาเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวอีกด้วย และถึงแม้ว่าสาวโยจะไม่มีงานในวงการออกมาให้แฟนๆได้เห็นเหมือนเมื่อก่อน แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ซีเรียสเลยแม้แต่น้อยค่ะ แถมเธอยังมีชีวิตที่สุขสบายดุจดั่งเจ้าหญิง ซึ่งถ้าใครได้ติดตามสาวโยก็จะเห็นได้ว่าเธอมีไลฟ์สไตล์ที่ดีดีไม่ว่าจะอยากได้อะไรสามีก็พร้อมเปย์ทุกอย่าง จนทำเอาหลายคนต่างพากันอิจฉาเธอไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้บ้านของเธอก็ยังหรูหราอย่างกับคฤหาสน์เลย ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็สวยงามหรูหราทุกซอกทุกมุม โดยโยมักจะออกมาถ่ายภาพมุมสวยๆของบ้าน ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดพร้อมกับบริเวณสนามหญ้าที่มีเครื่องเล่นให้กับลูกชายอีกด้วยค่ะก็เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ซึ่งนอกจากความหรูหราอลังการของบ้านแล้วนะคะ สาวโยเธอก็ยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยังสวยไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะ